เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของท่านประธานสมศักดิ์ กมลเพ็ชร ผมได้ทราบว่าท่านมีอายุครบ 6 รอบ 72 ปี ถือว่าเป็นงานใหญ่พอสมควร ดังนั้น ในงานใหญ่ๆ อย่างนี้ คนที่อยู่ได้มาถึง 72 ปีนี่ก็ไม่ธรรมดา ถือว่าได้กำไรแล้ว ดังนั้นท่านคงจะมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ท่านถึงดำรงชีวิตได้มาถึงขณะนี้ และก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาจงทุกประการ และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลจักรวาลได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ ท่านประธานสมศักดิ์ กมลเพ็ชร อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกหลานได้พึ่งพิงตลอดกาลเทอญ
ในนามของสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนามจร ซึ่งท่านเป็นกำลังสำคัญส่วนหนึ่งนะ โดยเฉพาะท่านเป็นประธานชมรมรักพระพุทธศาสนานครราชสีมา ได้ช่วยเหลือเกื้อกูล ระดมทุนก่อสร้างร่วมกันมาตั้งแต่ปี 2551 เป็นต้นมา ด้วยบุญกุศลในการเผยแผ่ธรรมเป็นทาน ซึ่งเป็นทานที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะครับ ผมขอน้อมนำเอาบารมีบุญกุศลของท่าน ของกระผมด้วย แล้วก็ของพี่น้องพุทธศาสนิกชนพระมหาเถระทุกรูปทุกท่าน ที่ได้มีส่วนสนับสนุนการก่อตั้งสถานีวิทยุแห่งนี้นะ จนสามารถเป็นธรรมาสน์ถาวรทางอากาศ เผยแผ่ประกาศธรรมให้ชาวพุทธเราได้รับประโยชน์มาเป็นเวลาช้านาน บุญกุศลทุกบุญกุศลที่เกิดขึ้นจากการที่มีผู้ได้รับประโยชน์จากสถานีวิทยุในครั้งอดีตแล้วก็ปัจจุบันนี้ กระผมขอน้อมนำบารมีเหล่านี้ได้อำนวยอวยพรให้ท่านประธานสมศักดิ์ กมลเพ็ชร ท่านได้มีอายุที่ยั่งยืนเพิ่มขึ้น มีสุขภาพแข็งแรงมากยิ่งขึ้น อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของเพื่อนพ้องน้องพี่ในชมรมรักพระพุทธศาสนา และก็ของญาติธรรมทุกๆ คนตลอดไปครับ
ผม พันเอกญาณกร ฐิติบุญยกร ประธานเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย สาขานครราชสีมา ขออำนวยอวยพรให้ท่านอาจารย์สมศักดิ์ กมลเพ็ชร ในฐานะที่ท่านเป็นคนในพระพุทธศาสนา ร่วมก่อตั้ง ชมรมรักพระพุทธศาสนา เพื่อ ช่วยงานพระพุทธศาสนาในจังหวัดนครราชสีมา พร้อมกับ เพื่อนพ้องของท่าน ท่านทำงาน เพื่อพุทธศาสนามาอย่างเข้มแข็ง ร่วมกัน กับเครือข่าย องค์กรทางพุทธศาสนาในจังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้ ในวันคล้ายวันเกิดของท่านนี้ ก็ขอให้ท่านนั้น มีสุขภาพพลานามัย ที่แข็งแรง ร่วมกัน ในการ สนับสนุนอุปถัมภ์ พระพุทธศาสนา ช่วยเหลือกิจการ งานพระพุทธศาสนา ร่วมกันตลอดไป ขอบคุณครับ
ในวาระสุภมงคลคล้ายวันเกิดของ อาจารย์สมศักดิ์ กมลเพ็ชร ผมขออาราธนาเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงมาปกป้องคุ้มครองให้ท่านมีอายุยืนยาวนาน ตลอดปีเวียนรอบพระราศีต้องรับต้องจันต้องพระเคราะห์ตัวในต้องพระเคราะห์ตัวนอก สารพัดทุกข์สารพัดโศกสารพัดโรคสารพัดภัยสารพัดเสนียดจันไรอย่าได้มีภัยมีแต่ชัยมงคลคุมโทษทีโทสาวิญญาสัมมโนพุทโธภัควาตี อายุยืนอายุยืนครับท่านสมศักดิ์กมลเพ็ชร
ค่ะก็สวัสดีนะคะก็อยากจะ อวยพรนะคะให้กับ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของอาจารย์สมศักดิ์กมลเพ็ชรผู้ที่เป็นก่อตั้งในทางของพระพุทธศาสนาและก็ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้นะคะต้องก็อยากให้อาจารย์สมศักดิ์ท่านดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจนะคะเพื่อที่จะให้ ช่วยกันจรรโลงพระพุทธศาสนากันต่อไปนะคะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ อาจารย์ สมศักดิ์กมลเพ็ชรครับผมมโนนเสนาสังนะครับขออวยพรให้พี่และครอบครัวจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง และขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านท้าวสุรนารีหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ และพระสยามเทวาธิราชตลอดทั้ง พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ จงดลบันดาลให้ อาจารย์และครอบครัวจงมีความสุขความเจริญ ตลอดไปนะครับ
เป็นวันคล้ายวันสถาปนา วันเกิด ครบรอบ 6 รอบ 72 ปี ของพี่สมศักดิ์กมลเพ็ชร พี่ใหญ่ของเรา ผมก็ ขอแสดงความ ชื่นชมยินดี กับพี่ และก็พี่ผู้หญิงและก็ครอบครัว นะที่สามารถ มีชีวิต ยืนยงยาวนานได้ค่อนร้อยปี ในโอกาสวันคล้ายวันเกิด ของพี่ครั้งนี้ ผมก็ไม่มีสิ่งใดที่จะมอบให้ เพราะว่าสิ่งที่คิดจะมอบให้นั้น พี่ก็มีหมดแล้ว หลายๆอย่างพี่ก็มีมาก ผมก็คงมีแต่พรแหละ นะที่จะมอบให้กับ พี่ใหญ่และก็ครอบครัวของเราว่า อิจ ชิตัง ปัต ทิตังนาขอให้สมดังที่ปรารถนาไรทุกข์สุขใดก็ห่างไกล โรคาง ขอให้ชื่นชีวา ทุกวัน คืน
สวัสดีครับ ผมนายสำรวยเสาไสศรี กรรมการ ชมรมรักพระพุทธศาสนา จังหวัดนครราชสีมา ปฏิบัติงานที่สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 ตำบลหนองบัวศาลา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ผมขออวยพรในนามกรรมการ ให้ท่านอาจารย์สมศักดิ์กมลเพ็ชร ในคล้ายวันเกิดวันนี้ขอให้ท่านอาจารย์ สมศักดิ์พร้อมด้วยครอบครัว ให้เป็นร่มโพร่มไทรของกรรมการชมรม รักพระพุทธศาสนาจังหวัดนครราชสีมา ให้มีอายุมั่นขวัญยืน มีความสุขและความเจริญรุ่งเรือง อย่าเจ็บอย่าไข้ ตลอดไปครับขอสวัสดีครับ
สุขสันต์วันเกิด ขอให้ท่านประธานสมศักดิ์ จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับ
ครับเนื่องในโอกาสครบ 6 รอบ 72 ปี ท่านอาจารย์สมศักดิ์กมลเพ็ชรกระผมและครอบครัว ขอให้ท่าน จงสูงวัยสูงค่า สง่างามอยู่เป็นร่มโพธิ์ทองของลูกหลานยืนยาวนานตลอดไปครับ
ขออำนวยพร ท่านอาจารย์สมศักดิ์กมลเพ็ชร พร้อมด้วย สาธุชนญาติโยมพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายของโยมอาจารย์ทุกๆท่าน วันนี้ อาตมาภาพพระมหาพงษ์เชษฐ์ธีรวังโส ผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดพายัพพระอารามหลวง มีความปลื้มปีติดีใจมาก ที่ได้ มีโอกาสได้มาร่วมมุทิตาจิต กับโยมอาจารย์สมศักดิ์กมลเพ็ชร โยมอาจารย์สมศักดิ์เปรียบเป็นประดุจ โยมพ่อ ผู้ค้ำจุนวัดพายัพอีกคนหนึ่ง มีความเสียสละเอาใจใส่เป็นห่วงเป็นใยในการพัฒนาวัด พายัพมาตลอด วันนี้ เหล่าท่านทั้งหลายซึ่งเป็นญาติสนิทมิตรสหายวิสาสิกชนคนที่คุ้นเคยรักโยมอาจารย์สมศักดิ์มาร่วมพิธี เนื่องในโอกาสที่โยมอาจารย์ได้ทำบุญ อายุวัฒนะเพื่อความเป็นมิ่งมงคลของชีวิต อาตมาเชื่อมั่นว่า คณะสงฆ์ก็ดี สาธุชนญาติโยมทุกท่านก็ดี คงจะรักนับถือโยมอาจารย์สมศักดิ์อยู่แล้ว วันนี้ อาจารย์สมศักดิ์ได้ทำบุญยิ่งใหญ่ ทำให้พวกเราทุกคนได้อนุโมทนาและชื่นชม อาตมาภาพดีใจปลื้มปีติ กับอาจารย์ด้วยขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งมวล บารมีธรรมหลวงพ่อคูณ บารมีของคุณย่าโมอำนวยพรให้โยมอาจารย์สมศักดิ์อยู่เย็นเป็นสุข มั่งมีสีสุขสมบูรณ์พูนสุขมีอายุวัฒนะเจริญด้วยพิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล จงทุกประการตลอดไปเทอญขออำนวยพร
สวัสดีครับผมสมยศพัดเกาะครับ
นุจรินทร์พัดเกาะค่ะ
ครับ ในวาระครบรอบ 72 ปีนะครับ ของท่านประธานสมศักดิ์กมลเพ็ชรครับผมสมยศพัดเกาะในฐานะเลขานุการชมรมรักพุทธศาสนาจังหวัดนครราชสีมานะครับก็อยากจะอวยพรนะครับแล้วก็คุณนุชเองก็อยากจะอวยพรให้ท่านประธานสมศักดิ์กมลเพ็ชรนะครับซึ่งเป็นประธานชมรมรักพุทธศาสนาจังหวัดนครราชสีมานะครับ ให้มีความสุขนะครับแล้วก็มีอายุมั่นขวัญยืนนะครับอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานสืบไปนะครับคุณนุช
เป็นหนุ่มขึ้นหนุ่มขึ้นนะคะแล้วก็ตอนเนี้ยเดินแข็งแรงแล้วต่อไปก็จะวิ่งค่ะนะคะแล้วก็จะได้ไปเที่ยวกับลูกหลานจะได้ไปเที่ยวกับ
ครับ
น้องๆเนาะ
ครับ
น้องๆไม่ใช่ลุงนะคะน้องๆ
ครับ ครับอย่าลืมนะครับท่านประธานยังมีภารกิจอีก เยอะมากมากนะครับสำหรับที่จะทำนุบำรุงพระศาสนานะครับไม่ว่าจะเป็น โบราณวัตถุนะครับจะเป็นวัดวาอารามที่ได้รับความอุปถัมภ์นะครับจากท่านประธานสมศักดิ์นะครับหรือแม้กระทั่ง สถานีวิทยุกระจายเสียงพุทธศาสนาจังหวัดนครราชสีมาเราก็ได้ร่วมสร้างกันมาครับ
ตั้งแต่
ปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
18 ปี
ชมรมรักพุทธศาสนาเนี่ยเรามีอายุโอ้ย
ประมาณ 18
เกือบ 20 ปีแล้วนะครับก็อยากจะให้ท่านประธานสมศักดิ์นะครับมีร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรแล้วก็เป็นหลักเป็นฐานให้กับชมรมเราสืบไปครับขอบคุณมากครับ
อายุของท่านประธานจาก72ใช่ไหม
อ่า
ให้กลับมาเป็น27 โอเคนะคะ
โอ้ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูบัว เป็นแม่ครัววัดพยัพนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ พ่อสมศักดิ์กมลเพ็ชรขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นหนุ่มขึ้น จะได้แวะมากินข้าวที่วัดที่ครัววัดพยัพ
ครับก็ ใน วาระที่ท่านประธานสมศักดิ์กมลเพ็ชร ได้มีอายุครบ 72 ปี 6 รอบ ก็ขอให้ท่านมีพลานามัยแข็งแรง ให้เป็น ร่มโพล่มไทรของลูกหลานของ ชมรมรักพระพุทธศาสนาต่อไป ในช่วงวันที่ 6 เดือนมีนาคมนี้ ท่านก็จะทำบุญ ตามพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อถนอมหลวงพ่อคูณ ก็ขอให้ท่านเป็นมีความสำเร็จในสิ่งที่ท่านจะต้องทำ สิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอีทังพลังเอตัสมิงสัมปสาเจตโส ขอผลนั้นจงเป็นผลสำเร็จขอผลนั้นจงเป็นผลสำเร็จขอผลนั้นจงเป็นผลสำเร็จทุกประการเทอญ เอาละพอ
อวยพรในโอกาสอายุวัฒนมงคลครบ6รอบอาจารย์สมศักดิ์กมลเพ็ชร แด่ประธานชมรมที่ชนรัก ท่านสมศักดิ์กมลเพ็ชรผู้เด็ดเดี่ยว ผู้รอบรู้หลักธรรมมากแท้เทียว ท่านยึดเหนี่ยวแนวพุทธเป็นจุดยืน เคยอยู่ในแวดวงดงขมิ้น เป็นนักบินครองผ้างามทั้งสามผืน มีตาธรรมดุจสว่างท่ามกลางคืน ท่านรู้ตื่นแม้ลาสิกขาไป มีตาโลกมองกว้างไปข้างหน้า และมีสีภรรยาเคียงบ่าไหล ชื่อประนอมหนุนนำบุญอำไพ กอบสิ่งใดร่วมคิดทำพาจำรูน สมศักดิ์คู่ประนอมรักหอมหวาน มีพยานประจักษ์รักไม่สูญ ลูกชายชื่อบรรหารสืบประยูร ลูกสาวคูณนามว่าสินธนาพร เป็นครอบครัวครันครบความอบอุ่น ใฝ่การบุญไม่ละดังพระสอน สนองงานคณะสงฆ์ทั่วดงดอน ลุยตลอนเพื่อพุทธศาสตร์ร่วมญาติธรรม ตั้งชมรมชื่อรักพระพุทธศาสนา ท่านสมศักดิ์เป็นหัวหน้าอุปถัมภ์ สมาชิกเห็นพ้องกันให้ท่านนำ พาเรือลำล่องนาวาเป็นประธาน ตั้งแต่ปี 45 มาบัดนี้ 18 ปีประจักษ์ด้วยหลักฐาน พาชมรมช่วยวัดสันทัดงาน เช่นช่วยด้านพัฒนาสถานี วิทยุมจร ใครก็รู้ ออนแอร์คู่ออนไลน์ไปทุกที่ ช่วยหาทุนช่วยเผยแพร่แต่สิ่งดี ตัวอย่างนี้เพียงบางส่วนที่ควรชม ขออวยพรท่านประธานคล้ายวันเกิด ให้ประเสริฐสุขศรีเกียรติมีสม ให้อายุวัฒนาสุขารม อยู่เป็นร่มไทรย้อย 100 ปีเทอญ ในนามชมรมรักพระพุทธศาสนานครราชสีมา 6 มีนาคม พุทธศักราช 2563